ตู้เก็บของพลาสติกรุ่น WC001B นะคะ ตู้เก็บของรุ่นนี้นะคะ ผลิตจากพลาสติก HDPE นะคะ หรือที่เรียกว่า High Density Polyethylene นะคะ ซึ่งเป็นพลาสติกที่มีคุณภาพสูง ทนแดด ทนฝน ยืดหยุ่นไม่กรอบแตกง่ายนะคะ เป็นพลาสติกเกรดเดียวกับแทงน้ำเลย เพราะฉะนั้นอายุการใช้งานก็จะประมาณ 10 ปีขึ้นไปเลยค่ะ การออกแบบที่กระทัดรัดของตู้ทรงนี้นะคะสามารถบิ้วติดผนังได้เพื่อประหยัดพื้นที่ใช้สอยนะคะ หรือว่าเราจะตั้งวางกับพื้นก็ได้นะคะ เพื่อเก็บอุปกรณ์อเนกประสงค์ต่างๆนะคะ จะไว้ในห้องครัวห้องน้ำหรือจะทำเป็นตู้เก็บรองเท้าก็ได้นะคะ เพื่อทำให้พื้นที่บ้านของเรานะคะ มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ถัดมานะคะเรามาดูดีไซน์ของตัวตู้กันค่ะ ตู้ตรงนี้นะคะจะมีประตูเป็น2ฝั่งแบบนี้เลยนะคะ แต่ละฝั่งก็จะมีหน้าต่างโปร่งแสง4ช่องแบบนี้เลย แล้วเราก็จะมีที่ล็อกฝาตู้ตรงนี้ให้นะคะ ตรงนี้คือปิดล็อก ถ้าอยากจะเปิดล็อกก็หมุนเปิดตรงนี้ได้เลยค่ะ
Okay.
พื้นที่ใช้สอยของตัวตู้ตรงนี้นะคะ ประมาณ 0.20 ตารางเมตรค่ะ ถัดมาเรามาดูที่ด้านในตู้กันนะคะ
Wow.
เปิดตู้แบบนี้ได้เลยค่ะ ตัวตู้ด้านในนะคะ จะประกอบด้วยชั้นโลหะ 1 ชั้นนะคะ เราแถมให้ลูกค้าฟรีเลย แล้วก็การประกอบตู้ตรงนี้นะคะทำได้ง่ายๆ โดยเครื่องมือช่างทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็ภายในกล่องแพ็กเกจนะคะ เราจะมีแถมคู่มือการประกอบให้โดยละเอียดเลยค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้าสงสัยหรือจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อฝ่ายขายได้เลยนะคะ